คะว่าเมนูเอสเปรสโซ่ของเรานะอร่อยแสนอร่อยขนาดไหนนะคะเราสามารถเอาไปทำขายกันได้เลยนะคะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ขายได้ราคาด้วยนะคะสำหรับหลายคนนะคะที่ได้สูตรนะคะเมนูเอสเปรสโซ่ในแก้ว 16 ออนซ์กันไปแล้วนะคะก็ขายดิบขายดีนะคะแล้วก็หลังไมค์มาขอบคุณกันใหญ่เลยนะคะก็ยังมีเพื่อนๆนะคะที่ถามกันเข้ามาเหมือนกันนะคะว่าแล้วสำหรับเอสเปรสโซ่แก้ว 22 ออนซ์ล่ะจะต้องมีสัดส่วนนะคะหรือว่าส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะบอกได้เลยค่ะว่าไม่ยากนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมนูเอสเปรสโซ่เย็นในแก้ว 22 ออนซ์มาดูกันซิว่าจะมีส่วนผสมนะคะแล้วก็สัดส่วนที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากการสกัดช็อตกาแฟหรือว่าทำน้ำกาแฟกันเลยดีกว่านะคะไปเลย ค่ะ กดลงไปเลย จากนั้นเราก็เกลี่ยให้เรียบร้อยโอเคจากนั้นเรามา tamp นะคะด้วย tamper ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าผิวหน้าเราราบเรียบแบบนี้เลยนะคะนี่คือวิธีที่ถูกต้องนะคะเราต้องเกลี่ยในกาแฟบดให้ราบเรียบแบบนี้นะคะจากนั้นเรามาทำการขึ้นช็อตหรือว่าสกัดช็อตกาแฟเลยดีกว่าค่ะเราล้างนะคะหรือว่าฟลัดน้ำทิ้งก่อนทุกครั้งนะคะก่อนการสกัดช็อตนะคะ จากนั้นเราทำการขึ้นช็อตหรือว่าสกัดช็อตกาแฟเลยแล้วก็กดสวิตช์แล้วก็รอน้ำกาแฟกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่า ว้าวการสกัดช็อตกาแฟของเราดีมากเลยนะคะไหลออกมาเส้นเล็กๆแบบนี้แสดงว่าเป็นการรีดช็อตที่ดีนะคะพอเราสกัดช็อตกาแฟเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แล้วน้ำกาแฟนะคะปริมาณที่เราใช้นะคะก็คืออยู่ที่ 3 ออนซ์นะคะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ในแก้ว 22 ออนซ์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มปริมาณน้ำกาแฟมากกว่าแก้ว 16 ออนซ์นะคะอย่าลืมนะโอเค พอเราได้น้ำกาแฟเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาทำการใส่ส่วนผสมนะที่เราต้องการได้เลยนะคะนั่นก็คือนมข้นหวานนะคะซึ่ง ปริมาณที่เราใช้นะคะก็คือจะอยู่ที่1 jigger นะคะกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นหวานกำลังพอดีนะคะส่วนนะคะใครอยากเพิ่มหวานก็ได้นะคะก็เป็นปริมาณ2 jigger นะคะแต่สำหรับสูตร Center Frank นะคะก็คือปริมาณ1 jigger กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะโอเค หลังจากที่เราเติมนมข้นหวานเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราตามด้วยนะคะนมข้นจืดนะคะปริมาณก็คือ1 jigger นะคะกับอีกครึ่งหนึ่งเลย เท่านี้นะคะเทลงไปเลยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อุปกรณ์นะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวตีไข่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะทำให้คนละลายได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทางแอนแนะนำเลยนะคะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถนะคะหลังไมค์มาได้ที่ Center Frank นะคะ ทางเรามีจัดจำหน่ายด้วยนะคะ โอเค เราก็ตีให้เข้ากันเลยนะส่วนผสมนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนมสดเลยนะคะ เราจะเทนะคะ นมสดลงไปให้ถึง 7 ออนซ์ เทลงไปเลยเท่านี้ คนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เท่านี้นะคะเราก็ได้แล้วเมนูกาแฟเอสเปรสโซ่ในแก้ว 22 ออนซ์เห็นไหมคะว่าง่ายง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ทำตามสูตรเรานะคะ แล้วก็สัดส่วนของเรานะคะ บอกได้เลยว่ารับประกันความอร่อยแน่นอนเลยนะคะสำหรับสูตร Center Frank นะคะโอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการเติมน้ำแข็งแล้วก็มาชิมเอสเปรสโซ่เย็นในแก้ว 22 ออนซ์กันดีกว่านะคะ พอเราเติมน้ำแข็งเสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เราก็เติมไปเลยนะคะ เมนูเอสเปรสโซ่เย็นของเรานะคะ เทลงไปเลยสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะ กินให้จุใจกันไปเลย ว้าว สีเอสเปรสโซ่ของแอนนะคะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ จากนั้นเราทำการปิดฝาแล้วก็มาชิมกันดีกว่า อย่างที่แอนบอกนะคะว่าเอสเปรสโซ่ของแอนนะคะ ก็คือจะมีความเข้มหอมมันนะคะ แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ มาชิมกันดีกว่าว่าอร่อยขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ด้วยกาแฟที่เราใช้นะคะก็คือหลายคนถามเหมือนกันนะคะ ว่าเราใช้กาแฟตัวไหนนะคะ ของแอนนะคะจะใช้กาแฟถุงทองตัวนี้นะคะ เพราะว่า character ของเขาเนี่ยจะมีความเข้มแล้วก็ความหอมนะคะ เพราะว่าเรา blend มาพิเศษเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะเมล็ดกาแฟหอมๆนะคะ เข้มๆนะแนะนำเลยของ Center Frank เลยนะคะ บอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนเลยค่ะ โอเค พอเราชิมแล้วเห็นไหมคะว่าเมนูเอสเปรสโซ่ของเรานะอร่อยแสนอร่อยขนาดไหนนะคะ เราสามารถเอาไปทำขายกันได้เลยนะคะ เป็นเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ขายได้ราคาด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเมนูเอสเปรสโซ่เย็นนะคะเข้มหอมหวานมันในแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เห็นไหมคะหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะโอเค ส่วนรอบหน้านะคะ หรือคลิปหน้านะคะ แอนจะมาแนะนำนะคะ หรือว่ามาแบ่งปันนะคะ สูตรเมนูอะไรนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Center Frank นะคะ ซึ่งเราจะมีคลิปนะคะเด็ดๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกๆวันเลยนะคะสำหรับคนที่แบบเปิดร้านกาแฟนะคะ อยากได้สูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะแล้วก็เมนูอร่อยๆนะคะ ซึ่งเราจะมาแบ่งปันให้ทุกๆวันเลยนะคะ ส่วนใครนะคะ request อยากได้เมนูพิเศษพิเศษนะคะ หรือว่าเป็น signature ของทางร้านก็สามารถ request กันมาได้หลังไมค์นะคะ เดี๋ยวแอนนะคะจะไปทำการออกแบบเมนูให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็มาแบ่งปันคลิปให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะกับ Center Frank เย้